โอ้เช้านี้ตื่นมา น้ำขึ้นมาเยอะเลยอะ่ะ ฝนก็ยังตกแบบเหมือนมีเมล็ดฝนปล่อยๆอะนะฝอยๆ เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่าเดือนเนี้ยเป็นเดือนหน้าหนาวเนาะพฤศจิกา แต่น้ำขึ้นเยอะมากจากที่มันลงไปแล้วนะ ฝนตกพายุเข้าทั่วประเทศเนาะ ที่ไหนก็ท่วมกรุงเทพยังท่วมเลย ระบายไม่ทัน บรรยากาศดีๆอ่ะอยู่ต่างจังหวัดอ่ะ เนี่ย รู้สึกมันหายใจแบบ สบายอ่ะ สบายปอด <laughs> ไปไปออกกำลังกายดีกว่าเรา โอ้ยชะอมสามต้นนี่โดนน้ำท่วมแต่รอดไหมต้นเนี้ย ต้นนี้ต้องมาแต่งกิ่งน่าจะรอดอยู่แต่ต้นสองต้นไอ้ต้นนี้ไม่เป็นไรก็แปลกนะท่วมเหมือนกัน ต้นนี้ก็ไม่เป็นไรต้นนี้มันมีกระถางอยู่ น้ำท่วม ไปไปออกกำลังกายก่อนเช้าเช้าอากาศดีๆ